ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง AJ Autos วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับ Toyota Fortuner ปี สองพันยี่สิบหก รถ SUV ขวัญใจสายครอบครัว และสายลุยที่ยังคงรักษาภาพลักษณ์ความแข็งแกร่งเอาไว้พร้อมอัปเกรดความหรูและเทคโนโลยีให้ทันสมัยยิ่งขึ้นมาดูกันแบบละเอียดว่ารุ่นใหม่ นี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง เมื่อมองจากภายนอก Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกดุดัน และพรีเมียมมากขึ้น ด้านหน้ามา พร้อมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ที่ดูใหญ่ และคมขึ้นไฟหน้าเลดทรงเรียว พร้อมไฟ Daytime Running Light ช่วยเพิ่มความทันสมัย และการมองเห็นในทุกสภาพอากาศฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบ ให้ดูบึกบึน เส้นสายตัวถังมีมิติมากขึ้น ทำให้รถดูแข็งแรงและทรงพลังตั้งแต่แรกเห็นด้านข้าง มากับล้ออลลอยลายใหม่ ที่ช่วยเสริมความสปอร์ตซุ้มล้อขนาดใหญ่ และระยะความสูงจากพื้นถนนที่มาก ทำให้ Fortuner คันนี้พร้อมลุยได้ทั้งทางเรียบและทางออฟโรด ส่วนด้านท้ายปรับไฟท้ายเลดใหม่ เพิ่มความหรูหรา และดูทันสมัยขึ้นอย่างชัดเจน ในด้านสมรรถนะ Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก ยังคงโดดเด่น ด้วยเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบให้กำลังประมาณ สองร้อยสี่ แรงม้า พร้อมแรงบิดสูงที่ตอบสนองได้ ตั้งแต่ออกตัวจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติที่เปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลรองรับทั้งการขับขี่ในเมือง และการเดินทางไกลรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อยังคงเป็นจุดเด่นเหมาะสำหรับผู้ที่ชอบเดินทางท่องเที่ยวหรือใช้งานในเส้นทางสมบุกสมบันช่วงล่างถูกปรับจูนให้สมดุลระหว่างความนุ่มสบาย และความมั่นคงทำให้การขับขี่มั่นใจมากขึ้นแม้จะเป็นรถตัวใหญ่ แต่การควบคุมยังทำได้ดีและนิ่งในความเร็วสูง ภายในห้องโดยสารของ Fortuner สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับปรุงให้ดูหรู และใช้งานได้สะดวกขึ้นเบาะนั่งกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้ถึง เจ็ด ที่นั่งวัสดุภายในให้สัมผัสพรีเมียมมากขึ้นแผงคอนโซลออกแบบใหม่ดูทันสมัย และใช้งานง่ายระบบปรับอากาศแบบแยกโซน ช่วยเพิ่มความสบายให้ผู้โดยสารทุกที่นั่งหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้เชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ได้สะดวกระบบเสียงคุณภาพดีเหมาะสำหรับการเดินทางไกล นอกจากนี้ยังมีระบบความปลอดภัยครบครันทั้งระบบช่วยเบรก ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบช่วยรักษาเลนเพิ่มความมั่นใจในทุกการขับขี่ ในเรื่องของราคา Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก จัดอยู่ในกลุ่ม SUV ระดับกลางถึงพรีเมียมราคาจะขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นที่เลือก โดยคาดว่ารุ่นเริ่มต้นจะมีราคาที่เข้าถึงได้มากขึ้น ส่วนรุ่นท็อปพร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อและอุปกรณ์ครบครันราคาจะสูงขึ้น ตามความคุ้มค่าโดยรวมแล้ว Fortuner ยังคงเป็นรถ ที่ให้ความแข็งแกร่งความทนทานและความสบายในคันเดียวเหมาะ ทั้งสำหรับครอบครัวและคนที่มองหา SUV ที่พร้อมใช้งานในทุกสถานการณ์ ถ้าคุณกำลังมองหา SUV ที่เชื่อถือได้ดีไซน์ เท่สมรรถนะดีและใช้งานได้ยาวๆ Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากนี่คือรีวิวจากช่อง AJ Autos อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ ในครั้งต่อไปครับรถยนต์